ส่องบรรยากาศครอบครัวหมื่นล้านทำบุญครบรอบ 9 ปี ให้คุณหญิงแม่ผู้ล่วงลับ เป็นภาพบรรยากาศงานที่เต็มไปด้วยความรักและความทรงจำมากมาย เมื่อล่าสุด 16 ตุลาคม 2565 กรณ์ ณรงค์เดชได้โพสต์ภาพหลังจากที่ทำบุญครบรอบการจากไป 9 ปีของคุณหญิงแม่ คุณหญิงพรทิพย์ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า เป็นเวลา 9 ปีแล้วที่คุณแม่ไปอยู่บนฟ้า วันนี้ครอบครัวเราทำบุญส่งไปให้หม่ามี้นะครับ หม่ามี้ไม่ต้องเป็นห่วงป่าป๊านะครับ พี่กบกร ริต้า พิมพัฒน์กวิน จะดูแลป่าป๊าอย่างสุดความสามารถครับ และกรจะถ่ายทอดคำสอนที่หม่ามี้ได้สอนกรให้กับกวินอย่างแน่นอนครับ รักและคิดถึงตลอดไป Flower in the our heart หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย